ปีนักษัตรที่ดวงดีมีโชคคือ
สวัสดีค่ะท่านที่เกิดในปีวอกนะคะในครึ่งปีหลังตั้งแต่ช่วงมิถุนาปีหกสามจนถึงต้นปีหกสี่นะคะดวงการเงินในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันหมายถึงความวิตกกังวลความไม่สบายใจเรื่องเงินหรือถูกเอาเปรียบในเรื่องของการเงินนะคะนะเพราะฉะนั้นต้องรัดเข็มขัดนะต้องอย่าช่วยใครแล้วทำให้ตัวเองลำบากด้วยเพราะไพ่มันขึ้นว่าจะเจอปัญหาเพราะคนอื่น เนาะใครที่ทำธุรกิจสีเทาๆให้ยืมให้กู้อะไรพวกอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยสู้ดีนะจ๊ะนะเพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเงินให้ดีจะเก็บเงินไม่ค่อยได้เนาะนะคะส่วนเรื่องงานเนี่ยมันหมายถึงการงานจะมีภาระเพิ่มขึ้นจะต้องเหนื่อยเพิ่มเพิ่มขึ้นทั้งคนที่เรารักทั้งคนในครอบครัวหลายๆคนเนี่ยเนาะกำลังจะซื้อรถหรือซื้อมาแล้วกำลังจะไปกู้หรือกู้มาแล้วมันหมายถึงภาระที่เพิ่มขึ้นสร้างความกังวลใจแต่ขยันก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะจ๊ะในช่วงปีนี้เนาะส่วนเรื่องของความรักหลายๆคนเนี่ยขึ้นไพ่รักห่างไกลรักพูดกันไม่เพราะเนาะหรือรักเนี่ยขี้ระแวงแต่หลายๆคู่ก็หายกันไปนานๆแล้วกลับมาอีกทีหนึ่งคือเลิกกันยากเนาะยังตัดไม่ขาดเว้นแต่ว่าใครที่อยู่ไกลกันนะจ๊ะใครมีปัญหาเรื่องรักซ้อนเนาะบางทีฐานดวงขึ้นว่าบางคนเป็นเมียน้อยบางคนเป็นเมียเก็บบางคนขึ้นรักที่ต้องรอแฟนไม่อยู่แฟนอยู่ไกล นะจ๊ะนะถ้าใครเจ้าชู้ไม่ดีนะช่วงปีนี้เนาะเพราะบางทีมันอาจจะไม่ทะเลาะหรอกแต่มันหมายถึงว่าความห่างเหินนะคะอ่ะมาดูจังหวะเดือนดีกว่านะเจ้าชะตาเนี่ยบางทีไพ่แบบนี้ต้องระวังนะคุณจะแข็งกระด้างสุขภาพก่อนเนาะ ปีนี้คุณจะแข็งกระด้าง จะไม่อ่อนหวานคิดเรื่องงานนะมีปัญหาบางคนเนี่ยทะเลาะคนอื่นเนาะจะมีคนหลายๆคนมารุมมาตีมากันอยู่ในหัวนะเพราะฉะนั้นมันหมายถึงว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกตัวเจ้าชะตาเป็นอริกับตัวเจ้าชะตาเองเพราะฉะนั้นจะคิดจะทำอะไรต้องไตร่ตรองให้ดีๆเนาะเพราะหมายถึงความไม่ชัดเจนความลังเลใจนะคะนะเพราะฉะนั้นปีนี้นิ่งๆช้าๆใจเย็นๆนะอย่าไปคาดหวังอย่าไปบังคับอะไรมากนะจ๊ะหลายๆคนคิดถึงเรื่องไปเที่ยวไปพักผ่อนก็ไปเที่ยวซะอันนี้ดีมาดูสุขภาพนะสุขภาพเส้นจะยึดหลายๆคนจะหน่วงหน่วงท้องประจำเดือนมาไม่ปกติหรือมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนหลายๆคนท้องผูกนะจ๊ะระบบน้ำในร่างกายจะมีปัญหาช่วงครึ่งปีนี้หรือใกล้ๆเนี่ยต้องระวังนะมีโอกาสที่ใครป่วยอยู่แล้วจะป่วยซ้ำแล้วซ้ำเล่าป่วยบ่อยสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงรวมไปถึงสุขภาพของคุณพ่อด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพของตัวเองเนาะบางคนคิดมากคิดเยอะเอาไปเก็บเอาไปฝันนอนไม่ค่อยจะหลับหลับหลับตื่นตื่นไม่อยากจะเจอใครก็มีนะเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากเนาะช่วงเดือนมิถุนาดีนะหลายๆคนมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางหรืออาจจะมีเด็กมาหาเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าหรือกำลังวางแผนเรื่องของการเที่ยวอยู่มีโอกาสไปเที่ยวได้สำเร็จนะจ๊ะนะจะช้าหรือเร็วแล้วแต่มีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเพื่อนเก่าๆคนเก่าๆโดยเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหา เออกรกฎาสิงหาเนี่ยเพราะฉะนั้นเหมาะกับการไปรื้อฟื้นความหลังสำหรับคนไกลเนาะบางทีเพื่อนเก่าแฟนเก่าเอ่อทักทายมานะให้ได้เจอบางคนมีเกณฑ์เลี้ยงรุ่นหรือได้เวลาออกไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆนะคะเป็นวันที่ดีๆเนาะนะคะอ่าหลายๆคนเนี่ยนะคะมีเกณฑ์คิดถึงเรื่องเงินเป็นจังหวะของเรื่องเงินมีเข้ามาในช่วงเดือนกันยาตุลาเนาะแล้วก็เรื่องของการเดินทางก็เกิดขึ้นในช่วงนั้นด้วยนะจ๊ะจะไปกู้อะไรหรือเปล่าจะเดินทางไปไหนเป็นจังหวะที่ดีหลายๆคนจะเปลี่ยนรถใหม่นะคะนะช่วงสิ้นปีพฤศจิกาธันวาขึ้นไพ่โชคเพราะฉะนั้นมีโอกาสลุ้นโชคในช่วงนั้นแต่ตั้งแต่มิถุนาเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นโชคได้นะแต่ต้องเป็นโชคแบบขำๆอย่าตั้งใจซื้ออย่าซื้อเยอะอย่าเล่นเยอะใครชอบเสี่ยงเล่นแล้วลุกเลยนะจ๊ะช่วงนี้เนาะจะดีนะแต่อย่าเล่นเลยน่าจะดีกว่าเนาะเพราะตำแหน่งเงินมันเสียอยู่เก็บเงินไว้กับตัวดีกว่าไพ่แบบเนี้ยกอดเงินไว้นะจ๊ะนะ เอ่อถ้าใครอยากจะขยับขยายเรื่องบ้านอะไรก็แล้วแต่นะมันมีโอกาสอยู่แล้วแหละในอนาคตแต่ไม่ต้องรีบปีนี้ต้องแพลนเรื่องเงินให้ดีเพราะตำแหน่งเงินด้อยนะนะคะ แถมมีโอกาสจะโดนตำหนิจากคนในครอบเอ่อจากคนในที่ทำงานด้วยเนาะหรือหัวหน้าไม่ใส่ใจนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยปีเนี้ยอย่าแข็งกระด้างนะอ่อนหวานมากเข้าใจคนอื่นบ้างเนาะเบาๆเผาๆเบาๆลงมาหน่อยจะดีนะจะทำให้บรรยากาศกับคนรักกับคนรอบตัวโอเคขึ้นนะจ๊ะอ่ะสีนำโชคดีกว่าสีนำโชคในช่วงปีนี้นะพี่หวานให้เป็นสีแดงสีเหลืองนะขึ้นไพ่การเสี่ยงขึ้นไพ่โชคไพ่แห่งความสุขอย่าคิดอะไรเยอะด้วยนะ เอ่อบางทีเรื่องรักเนี่ยเนาะมันหมายถึงการเป็นอิสระอยากจะเป็นโสดด้วยนะนะหรือว่าเรื่องเดิมๆแก้ไขไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบเอาสีเนี้ยแหละเข้าช่วยสีแดงสีเหลืองนะจ๊ะเนาะแล้วก็ทำบุญอะไรดีในช่วงนี้หลายๆคนเป็นแม่ชีนะเนี่ยหรือป่ะชอบไปถือศีลวิปัสสนาหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองทำผิดเลยชอบไปถือศีลเพราะฉะนั้นจังหวะช่วงปีนี้มีโอกาสนะไพ่บุญขึ้นนะเพราะมีโอกาสที่ช่วงปลายปีเนี่ยเขาชวนคุณเป็นแม่งานบุญอะไรก็แล้วแต่นะถ้าคุณไปช่วยคุณไปทำเนี่ยเสริมส่งเสริมดวงในช่วงนี้ ได้ดีมากนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเรื่องงานบุญงานบวชจะออกแรงจะออกเงินลุยเลยนะคะนะอ่ะดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะทำบุญเสริมดวงนะถือศีลแปดถือศีลข้อห้าให้ครบสำหรับคนที่มีคู่อย่านอกลู่นอกทางนะยิ่งใครอยู่ไกลกันแล้วด้วยนะทำบุญกับเด็กนะจ๊ะเด็กเอ่อไพ่เด็กขึ้นทำบุญกับเด็กเด็กด้อยโอกาสนะเด็กคนไหนก็ได้เด็กใกล้ตัวหรือแม้แต่ลูกเต้าเนี่ยดูแลเขาให้ดีๆในช่วงปีนี้นะคะ เหมาะกับการไปไหว้พระศรีวลีขอพรเรื่องเงินไหว้พระปางยืนเนาะพระปางเปิดโลกหรือไหว้พระใกล้น้ำอันนี้โอเคมากๆใครมีพี่ไข่นะจ๊ะใครมีกุมารเลี้ยงดูปูเสือเขาให้ดีๆมีโอกาสที่เขาจะเสริมโชคคุณในช่วงปีนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนาเป็นต้นไปนะจ๊ะอ่ะโอเคนะคะขอให้มีความสุขสำหรับท่านที่เกิดในปีวอกเนาะอย่านอกลู่นอกทางสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ